นายสวภัทร โรจนพฤกษ์ผู้อำนวยการกลุ่มผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผ้าบริษัทยูนิลีเวอร์ประเทศไทย ล่าสุดควงพรีเซนเตอร์สุดฮอตพีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร จัดงาน OMO Plus White Back to School ขาวจ้าตัวพี่กับพีพี กฤษฏ์ เปิดตัว OMO Plus White ชวนเปิดประสบการณ์ใหม่กับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผ้าสูตรผ้าขาวที่ดีที่สุดจากโอโมกับ 2 สูตร โอโม พลัส ไวท์ ชนิดน้ำเข้มข้น และ โอโม พลัส ไวท์ สูตรผงเข้มข้น ที่ผสานเทคโนโลยีอัลตร้าไวท์ X5 ช่วยให้ผ้าขาวสะอาดสีสันสดใสเหมือนใหม่ยิ่งกว่าเดิม พร้อมอวดเสื้อขาวจ้าได้นานอีกหลายเทอม
เปิดตัวผลิตภัณฑ์
ผมวันนี้ก็มากับ OMO Plus White ครับ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าขาวยาวนานแบบว่าไม่เหลืองแน่นอนและที่สำคัญคือหอมยาวนานติดทน 4 สัปดาห์ครับ
ตัวนี้มันมีคุณภาพเด่นยังไง
ก็คือมันมีตัว Ultra White Technology ครับผมมันก็จะทำให้ผ้าเราเนี่ยไม่หมอง และที่สำคัญไม่ซีดด้วยนะครับ
อืม
ตอบโจทย์
ขาวแบบตัวพี่
แบบตัวพี่ขาวแบบตัวพี่ครับ
ตอบโจทย์ช่วงนี้ด้วยคือน้องๆเปิดเทอมกันแล้ว
ใช่ครับผมก็สำหรับใครที่แบบว่าเพิ่งเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยก็เอาแบบว่าโอโมเนี่ยไปซักได้ครับผมรับรองว่าขาวแน่นอนครับ
อาพีเล่าอีกครั้งเกี่ยวกับบรรยากาศการถ่ายทำโฆษณา
ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ
ก็สนุกดีครับก็โฆษณาไปถ่ายกับแบบว่าน้องๆเด็กๆอะไรอย่างงี้ครับผมก็ไม่ค่อยได้มีงานถ่ายกับเด็กเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยพอไปแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ได้ energy อีกแบบหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็น้องๆเขาก็น่ารักมาก
เด็กๆบูธไหมคะ
เด็กๆ Boost ครับ
อ่า
น่ารักมากเลย
การทำงานตรงนี้
ไม่งอแงเลย
การทำงานนี้เป็นไงบ้างกับการเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเป็นปีที่2แล้ว
ดีใจครับดีใจครับผมที่แบบว่าได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวโอโม่ครับแล้วก็เป็นปีที่2แล้วด้วยครับผมปีที่แล้วก็จะเป็นแบบหอมแบบ Luxury ปีนี้ก็จะมาแบบ Ultra White แน่นอน
อย่างนี้เอง
ใช่โอโมโอลิมปิกครับผมวันที่ 21 กรกฎาคมนี้ครับก็มีผู้โชคดี 305 ท่านครับผมก็อย่าลืมไปลงทะเบียนกันแล้วก็ติดตามข้อมูลทุกอย่างของทางโอโม่เนี่ยได้ทาง Official ของทางโอโม่ใน Facebook ครับ
อืม
ก็ฝากแบบแม่ๆละกันครับผมแม่ๆที่บอกว่าซักผ้าให้ลูกตอนเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ฝาก
ได้ไหม
โอโม Plus White ด้วยนะครับผมครับ
อ่าโอเค